สวัสดีครับ ใน พื้นที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นะครับ ระยะช่วงห่างจาก อำเภออรัญญประเทศราว10 กว่ากิโลได้นะ ตามแนวถนน สุวรรณศรนะครับจากอำเภอวัฒนานคร มุ่งตรงไปสู่พรมแดนนะครับผมที่หรือด่านปอยเปตนะครับที่อำเภออรัญญประเทศนะครับ บริเวณพื้นที่นั้นนะครับผม เป็นที่ตั้งของ ปราสาท นะครับปราสาทแบบเขมรนะครับที่เป็นปราสาทที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับผมของภาคตะวันออกนะครับ นอกเหนือจากที่มี ปราสาท เขาโล้นปราสาทเมืองไผ่ปราสาทเขาน้อย แล้วก็ปราสาทสะดอกก๊อกธมในเขตอรัญญประเทศนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมก็แบ่งออกไปเป็น อยู่ในส่วนของอำเภอตาพระยาบ้างอำเภอโคกสูงบ้างนะครับผม ล้วนแล้วแต่เป็นอำเภอตั้งใหม่นะครับผมยกเว้นแต่อำเภอตาพระยา นะครับผม สำหรับ ปราสาทที่อำเภอวัฒนานครเนี่ยนะครับผม เป็นที่รู้จักกันนะครับปัจจุบันในชื่อ ปราสาทบ้านน้อย ห้วยพะใยนะครับผม อยู่ในเขตท้องที่ตำบลผักขะนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับ จากโครงสร้างผัง ประกอบกับ ตัวปราสาทประธานนั้นได้มีการค้นพบ พระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ พระไวโรจนะนะครับผมเป็นพระโพธิสัตว์ ทางด้านการแพทย์นะครับผมแล้วก็เป็น พระโพธิสัตว์ที่ มี คุณมีฤทธิ์นะครับมีอำนาจนะครับผมในการ รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับปัดเป่าความทุกข์ยากนะครับผมของคนเดินทาง ดังนั้นนะครับก็เลยทราบว่านะครับปราสาทนี้ นะครับ เป็นปราสาทที่มีอายุ สัมพันธ์กับ รัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของปราสาทแบบเดียวกันกับที่พบมากในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่สำหรับภาคตะวันออกนั้นพบไม่มากนะครับผมและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับผมปราสาทบ้านน้อยห้วยพะใย ที่อำเภอวัฒนานครเนี่ยถือได้ว่าเป็นอโรคยาศาลที่เหลือซากสมบูรณ์ที่สุด นะครับผมและก็มีขนาดจากซากเนี่ยนะครับผมมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับผมในภาคตะวันออกนะครับผมสำหรับปราสาทที่เป็นประเภทแบบอโรคยาศาลนะครับผม ถ้าจะมีโบราณสถาน ที่ไหนที่ผมรู้สึก ผูกพัน แล้วก็รู้จักมักคุ้น มากนะครับผม ที่หนึ่งเนี่ยนะครับผม ก็คงต้องเป็นปราสาทบ้านน้อยห้วยพะใยนี่แหละนะครับผมเพราะว่า เป็น ถิ่นฐาน นะครับละแวกย่านนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับเป็นมาตุภูมิของผมนะครับผมว่า ญาติครอบครัวฝ่ายแม่นะครับผมเป็นคนอำเภอวัฒนานครนะครับผม กี่สิบปีผ่านถนนทางเข้าก็ยังไม่ได้ลาดยางเหมือนเดิมนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในทำเลที่วิเศษมากเลยนะครับเพราะเป็นริมถนนสุวรรณศรที่จะมุ่งตรงไปสู่ชายแดนที่อำเภออรัญญประเทศนะครับ เป็นปราสาทที่ ตั้งอยู่ กลางทุ่งเลยนะครับผมเป็นทุ่งนา นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ สูงใหญ่ขึ้น ปกคลุมในบริเวณนะครับผม แล้วก็มีคันดินนะครับล้อมรอบ นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม แล้วก็จะมีตัวปราสาทนะครับผม ซึ่งเป็นประกอบด้วยกำแพงแก้ว นะครับแล้วก็ตรงซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกแล้วก็จะมีบรรณาลัยแล้วก็ปราสาทประธานนะครับผม บริเวณทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับถัดจากนี้ไปนะครับก็จะมีคันดินอยู่อีก กลุ่มหนึ่งนะครับในพุ่มไม้นั้นนะครับผมแล้วก็ บริเวณนี้นะครับเดิมเนี่ยนะครับ มันเคยมีสระบาลายขนาดใหญ่นะครับผม แต่ก็โดน มันตื้นเขินแล้วก็ถมมีการถมที่นะครับไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็ด้านข้างตัวปราสาทนะครับ เดิมเนี่ย อันนี้จะเห็นแค่รอย เศษรอยชิ้นที่เป็น จะเห็นแค่เดิมเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นเนินดินนะครับแผ่กว้างยาวมาปกคลุม ไว้นะครับผม แต่เมื่อมีเศษชิ้นส่วนที่เห็นร่องรอยอยู่ด้าน ขอบเนี่ยนะครับผม ก็เลยมีการขุดตรวจกันนะครับผม เป็นการขุดตรวจครั้งหลังๆนะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนผมมาที่นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการค้นพบนะครับผม ผมมาที่นี่หลายครั้งอยู่นะครับผม ด้วยความที่คุ้นเคยกับที่นี่นะครับผม ก็นะครับก็จะมีการขุดตรวจออกไปเป็นช่องๆนะครับเพื่อหาซากนะครับผม อันนี้ก็ การก่อ เป็นบ่อ กุศิลาแรงนะครับรูปสี่เหลี่ยม ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆลงไปอย่างเงี้ยนะครับผม เคยมีพบนะครับอยู่ที่ปราสาทตาเมืองโต๊ดนะครับที่สุรินทร์นะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นอโรคยาศาลนะครับในรุ่น สร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในปราสาท ก็เป็นชิ้นส่วนที่ทับหลังนะครับที่ยังเหลือ มีจารึกด้วย เขียนว่ารักเธอเสมอใจ นะครับผม เป็นคนรุ่น RS Promotion แน่ๆ นะครับเพราะว่ารักเธอเสมอใจเป็น ชื่อ อัลบั้ม ฮอตฮิตนะครับของ คุณกี้อริสมันพงษ์เรืองรองนะครับผม สมัยที่ยังมีสองค่ายใหญ่คือ RS กับแกมมี่นะครับ พอเข้า ผ่านประตูซุ้มเข้ามานะครับก็จะเห็นนะ ทางด้านนี้นะครับล้อมรอบนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเราจะเรียกว่า กำแพงแก้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน ที่ เป็นของบรรณาลัยนะครับผมก็เป็นที่เก็บคัมภีร์นะครับถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ก็เป็นที่แฮงเอาท์ของพราหมณ์ด้วยนะครับผม แล้วในระหว่างรอทำพิธี นะครับผม เก็บคัมภีร์ที่สวดมนต์อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ ตรงกลางนี้นะครับเขาเรียกว่าปราสาทประธานนะครับซึ่งเป็นส่วนหลักนะครับ สำหรับที่นี่นะครับผม ความสำคัญนะครับของตัวปราสาทประธานนะครับเคยมีการพบ พระพุทธรูปพระไวโรจนะนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญตามคติความเชื่อมหายานนะครับผมเป็นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ นะครับทางด้านของการแพทย์นะครับปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ทำให้เกิดการ กำหนดอายุได้ว่านะครับผมนอกจากแผนผังแล้วเนี่ยนะครับผมการพบพระไวโรจนะนั้นยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่า โบราณสถานที่นี่เป็นโบราณสถาน เนื่องในคติแบบ พุทธมหายานนะครับซึ่งนิยมสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อยู่ในรุ่นที่ กำหนดนะครับขอบเขตนิยามศิลปะว่าศิลปะบายนนะครับผม ซึ่งเป็นการตั้งชื่อตามปราสาทหลักนะครับที่ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับซึ่งอยู่ที่ เมืองพระนครนะครับ หรือนครธมนะครับ เราก็แต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยนะครับมีการ ก่ออิฐนะครับผม แล้วก็เป็นอิฐเก่ามากๆเลยนะครับผม อิฐแบบรุ่นทวาเลยครับเป็นอิฐแบบอิฐทวาเลย ดังนั้นก็ไม่แน่ว่า อาจจะเป็นสถานที่สำคัญซึ่งมีมาก่อนหน้าของสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7แล้วนะครับผมแต่ว่าเมื่อถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็มีการดัดแปลง นะครับทำเป็นอโรคยาศาลนะครับผม เราจะเห็นโครงสร้างบางส่วนซึ่งมันจะแตกต่างกันกับอโรคยาศาลที่พบใน อย่างเช่นเมื่อเปรียบเทียบกับสระมรกตใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างเช่นที่ตาเมืองโต๊ดนะครับผมพอพ้นซุ้มประตูออกไปก็จะมีชนวนทางเดินแล้วก็มีโครงสร้างที่เป็นอาคารนะครับรูปกากบาทนะครับผม แต่ที่นี่ไม่มีนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นเค้ารอยหรือข้อมูลนะครับในการบ่งชี้ว่าอาจจะ เป็นการแอพพลายนะครับของคนในย่านนี้นะครับของคนในท้องถิ่นนี้นะครับผมคือต้องมอง สัมพันธ์กันกับความเป็นศูนย์กลางของชุมชนในย่านนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ออกไปขอบด้านนอกตัวบริเวณปราสาทนะครับก็จะเห็นสระน้ำนะครับก็จะมีสระน้ำอยู่ทางทิศเหนือแล้วก็ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมสองสระนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าการมีสระขนาดใหญ่เคยมีสระบาลายขนาดใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งสะท้อนว่าบริเวณนี้เป็นฐานกำลังคนแล้วก็เป็นชุมชนนะครับผมขนาดใหญ่นะครับผม ก็จะเห็นว่าเขามีการเอาศิลาแลง นะครับ มาวางโอบล้อมนะครับผม อันนี้เขากรมศิลปากรทำ เหล็กมาค้ำยันไว้นะครับผมเพื่อให้ไม่ให้มันพังลง นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าอิฐทุก โทษทีครับศิลาแลงทุกก้อนจะมีการเจาะรูนะครับผมสำหรับเหมือนกับ เคลื่อนย้ายนะครับผม ก็มีการเคลื่อนย้ายมาจากที่อื่นแน่ๆนะครับผมเพราะว่าศิลาแลงทุกก้อนถ้าสังเกตก็จะมีการเจาะนะครับผม แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นวัสดุที่เป็นหินทรายนะครับผมซึ่งเป็นส่วนที่ เขาจะนำมาสลักเป็นทับหลังนะครับผมหรือเป็นชิ้นส่วนที่จะต้องมีความทำอะไรที่ประณีตขึ้นนะครับผม เพราะว่า หินทรายนะครับมันจะสกัดเป็นรูปทรงต่างๆได้ง่ายกว่าศิลาแลงนะครับผม มีกำแพงแก้วอยู่ชั้นเดียวนะครับผมแล้วด้านนอกก็จะส่วนด้านนอกจะเป็น คันดินนะครับผม ไม่มี คูน้ำล้อมรอบนะครับผมอันนี้ก็จะทำให้เกิดข้อแตกต่างนะเมื่อเทียบกับสะดอกก๊อกธมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเศษชิ้นส่วน นะครับผมที่เขา นำ มาวางไว้นะครับผมเป็นเศษชิ้นส่วนที่ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ จะมีกลุ่มนะครับ พวกอิฐนะครับที่ พบในย่านนี้เขาก็เอามาวาง ไว้นะครับผม เป็นการรวบรวมไว้ในที่เดียวนะครับผมในช่วงที่มีการบูรณะ มีตะไคร้มี รอยแกบข้าวมีอะไรที่บ่งบอก นะครับความเป็น อิฐแบบทวา อย่างยิ่งเลยนะครับผม จากซากที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่นี่นะครับถือได้ว่าเป็น ปราสาทแบบอโรคยาศาลนะครับสร้างในสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่7นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับผม จริงอยู่ว่าที่ สระมรกตนั้นนะครับอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าที่นี่นะครับผมแล้วก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนกว่านะครับในแง่ที่ว่า มีการสร้างค่อมนะครับสถานที่เดิมในสมัยทวารอย่างเห็นได้ชัดนะครับสร้างทับลงบนสวมลงบนที่ที่เคยเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทคู่นะครับเป็นรอยพระพุทธบาท ที่สระมรกตนะครับซึ่ง มีอายุย้อนไปถึงพุทธศตวรรษที่14นะครับผมสำหรับรอยพระพุทธบาทที่สระมรกตนะครับผม ที่นี่ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับจากที่ผมได้อธิบายไว้นะครับในกรณีของการที่เราจะเห็นว่ามีการนำเอาศิลาแลงมา ล้อมรอบนะครับอิฐเดิมนะครับผมก็สะท้อนให้เห็นว่าเป็นสถานที่ซึ่งมีมาก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่7นั่นแหละนะครับผมแล้วก็มาแอพพลายนะครับปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนเป็นอโรคยาศาลนะครับผมขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับผมแต่จากซากเนี่ยก็ทำให้สรุปได้ว่าเป็นปราสาทแบบอโรคยาศาลที่ใหญ่ที่สุดนะครับในภาคตะวันออกนะครับผม นะครับ แต่ถ้าเป็นปราสาทที่แบบใหญ่ที่สุดนะครับก็คงต้องยกให้สะดอกก๊อกธมนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อ มองว่า1นะครับผม ส่วนสำคัญที่เป็นโบราณสถานเนี่ยนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องนับเฉพาะ ตัวศิลาแลงนะครับหรือ แนวคันดินที่ล้อมรอบนะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมมันจะต้องนับบาลาย นะครับที่อยู่ ใกล้กันนะครับผมเพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญและจำเป็นขาดเสียไม่ได้ของการสร้างปราสาทนะครับในสมัยก่อนนะครับเป็นเหตุผลในด้านของการใช้น้ำแล้วก็เหตุผลในด้านของความเชื่อพิธีกรรมนะครับต่างๆนะครับต้องมีสระศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องมีบาลาย เป็นต้นนะครับผม และก็ที่สำคัญก็คือว่า นะครับผม บางชุมชนนะครับเขาก็อาจจะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าวัดหรือสถานที่สำคัญนะครับศาสนสถานที่เขาสร้างอาจจะมีขนาดเล็กก็ได้นะครับผมดังนั้นก็คือว่าไม่เป็นหลักประกันครับว่า ตรงไหนนะครับตรงที่มีปราสาทขนาดเล็กแล้วเนี่ยนะครับจะ หรือขนาดใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น ก็จะ สัมพันธ์ ก็จะ มันจะแปรผกผันกับ ขนาดของปราสาทได้นะครับผมชุมชนเล็กอาจจะสร้างปราสาทใหญ่โตก็ได้นะครับผม แต่ในขณะเดียวกันนะครับผมก็ชุมชนใหญ่ก็อาจจะสร้างปราสาทที่มีขนาดเล็กนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือว่า บริเวณนี้นะครับคือส่วนสำคัญอันหนึ่งนะครับของ เพราะว่าอยู่ในเส้นทางนะครับการเดินทางนะครับระหว่าง เขมรพระนครนะครับกับ ลุ่มเจ้าพระยานะครับผมถัดไปทางด้านนี้นะครับไปทางทิศตะวันตกนะครับผมก็จะมีโบราณสถานนะครับ ที่เรียกว่า ปะทายเกษมนะครับอยู่ตรงตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว และก็มี อ่างศิลานะครับอยู่ที่บ้านนางงามตำบลท่าเกวียนนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ครับมีทั้งเขาฉกรรจ์มีทั้งเขา30แล้วก็เลยออกไปนะครับผมตรงแควพระปงนะครับก็จะมี ปราสาทบ้านปราสาทนะครับผมซึ่งมีอายุนะครับย้อนหลังไปกว่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อีกนะครับผมแต่ก็มีการดัดแปลงนะครับใช้งานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เช่นกันนะครับผม
สำหรับเหตุผลของการสร้างอโรคยาศาลขึ้นทั่วราชอาณาจักรในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นี้นะครับผมมีจารึกครับ จารึกซึ่งพบทั่วไปในภาคอีสานนะครับผมเป็นจารึกของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อธิบายเหตุผลของการสร้างอโรคยาศาลนะครับซึ่งเดิมเนี่ย ปราสาทบ้านน้อยห้วยพะใยก็น่าจะพิจารึกนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม เนื้อความมีดังนี้นะครับว่า โรคทางกายของปวงชนนี้เป็นโรคทางใจที่เจ็บปวดยิ่งแม้มิใช่ความทุกข์ของพระองค์เอง แต่ความทุกข์ของราษฎรเปรียบเหมือนความทุกข์ของผู้ปกครอง ดูช่างต่างจากผู้ปกครองไทยในปัจจุบันนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ